สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับผม Mio Studio อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาจัดอันดับคู่รักคู่จิ้นในเรื่อง Date A Live กัน โดยผมเลือกมาเฉพาะคู่ที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะที่สุดเท่านั้น ถ้าคู่ไหนไม่มีหรือคู่ที่พวกท่านชอบ ไม่ได้ติดอันดับด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วจะมีคู่ไหนกันบ้างก็ไปรับชมกันเลยครับผม มาเริ่มจากคู่แรกอันดับที่ 10 ขอยกให้คู่จิ้นคู่นี้ก่อนเลยแล้วกัน กับอันดับที่ 10 โยชิโนะกับนัตสึมิสำหรับคู่นี้ไม่ใช่คู่รักแต่เป็นคู่จิ้นเพราะนัตสึมิชอบจิ้นแปลกๆว่าอยากแต่งงานกับโยชิโนะ จนทุกคนต้องตั้งฉายาให้กับเธอว่านัตสึมิผัวโยชิโนะกันเลยทีเดียว โดยนัตสึมิรักโยชิโนะในแบบเพื่อนสนิท แต่ก็มีบางครั้งที่ความน่ารักของโยชิโนะนั้นมีมากเกินไป จนทำให้นัตสึมิหลุดปากบอกรักโยชิโนะออกมาโดยไม่รู้ตัว คู่ต่อไปอันดับที่ 9 ทามะจังกับคันนัสึกิอาจารย์ประจำชั้นของชิโดกับรองกัปตันของแฟลสซินัสทั้งสองไม่ใช่คู่จิ้นแต่เป็นคู่รักเลย โดยทั้งสองคนรู้จักกันในงานเต้นรำทั้งสองเริ่มหลงรักกันและตกลงคบหากันในที่สุด ตอนนี้ทั้งคู่ก็แต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงจะเป็นคู่ที่ดูแปลกๆก็เถอะคานัสกิชอบให้ทามะจังเอาแส้ฟาดเป็นประจำ ถึงเธอจะคิดว่ามันแปลกๆแต่ถ้าคุณสามีชอบก็มีแต่ต้องทำแหละนะ คู่ต่อไปอันดับที่ 8 ทัตสึโอะกับฮารุโกะคู่รักที่นานๆทีจะมีบททั้งสองเป็นพ่อแม่ของอิซึกะโคโทริ อีกทั้งยังเป็นเพื่อนสนิทของชินจิ และเพื่อนสนิทของมานะเมื่อ 30 ปีก่อนอีกด้วย ก็ไม่รู้ว่าทั้งสองคนไปรักกันอีท่าไหน แต่นิสัยของฮารุโกะก็เหมือนกับโคโทริไม่มีผิดเลย ชอบกินอมยิ้มเหมือนกันอีกต่างหาก ถ้าไม่มีคู่นี้โคโทริคงไม่เกิดขึ้นมาแล้วล่ะ คู่ต่อไปอันดับที่ 7 เอลิออดกับคาเรนคู่รักอีกคู่ที่อยากให้ลงเอยกัน สุดท้ายก็คบกันจนได้ คาเรนที่เป็นน้องสาวของเอเลนหลงรักเอลิออดมาตลอด จนตอนนี้ความพยายามของเธอก็สำเร็จ เอลิออดยอมคบกับคาเรน นิสัยคาเรนเหมือนโอริกามิมากๆ พูดเรื่องอย่างว่าได้หน้าตาเฉย และยังอยากตั้งท้องทั้งที่เอลิออดยังไม่เต็มใจอีกต่างหาก ตอนสมัยยังไม่คบกันแหละนะ แทบจะลุกเอลิออดจัดๆเลย แต่เอลิออดเมื่อก่อนเป็นคนหล่อมาก เก่งทุกด้าน และยังฉลาดอีกด้วย ก็ไม่แปลกใจเลยที่คาเรนจะหลงรักละนะ คู่ต่อไปอันดับที่ 6 โทโนมาจิกับมิอิ คู่รักย้ำว่าคู่รักไม่ใช่คู่จิ้น ในนิยายเสริมเล่มที่ 10 มีเฉลยว่าทั้งสองคนได้คบหากันแล้ว ซึ่งน่าแปลกมากเพราะนิสัยทั้งสองคนมันไม่เข้ากันเลยสักนิดเดียว ไปคบกันตอนไหนผมก็ไม่ทราบเช่นกัน แล้วบักโทโนบจิมันก็อยากมีแฟนอยู่แล้วก็ดีใจกับมันด้วยแล้วกันนะ ที่ได้สาวแว่นสุดน่ารักไปครองน่ะ คู่ต่อไปอันดับที่ 5 ลินเนะกับชิโด คู่รักอีกหนึ่งคู่ที่คบหากันจนมีลูกตัวน้อยแล้ว โดยมีลูกชื่อว่าริโอความน่ารักของเธอนั้นทำให้ชิโดเลือกเธอเป็นคู่ชีวิต ถ้าไปเล่นเกมกับอ่านนิยายของภาคนี้มาแล้วบอกเลยว่า หวานกันจนมดขึ้นจนคนดูต้องอิจฉากันทั่วหน้าอย่างแน่นอน หวานกันจนลืมลูกอ่ะดูสิ คู่ต่อไปอันดับที่ 4 คุรุมิกับชิโดคู่นี้จะเรียกว่าคู่รักเต็มปากก็ยังไม่ได้ เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่หลายๆคนอยากให้คุรุมิเป็นนางเอกมากกว่า เรียกได้ว่าตั้งแต่คุรุมิเจอชิโดเธอก็หลงรักชิโดขึ้นเรื่อยๆ ช่วยเหลือชิโดเวลาเกิดเรื่องลำบากอยู่เสมอ ยอมแก้ไขอดีตเพื่อช่วยคนรักถึงแม้ปากเธอจะบอกว่าไม่ได้ชอบชิโดก็ตาม แต่ในใจของเธอชอบชิโดมากๆ ซึ่งคุรุมิโดนชิโดสารภาพรักท่ามกลางสงครามของ DEM ลงทุนขนาดไหนล่ะ ต่อสู้ไปด้วยบอกรักคุรุมิไปด้วย แล้วสำหรับคู่นี้จะพิเศษกว่าคู่อื่นตรงที่คนอื่นผนึกพลังรอบเดียวคือจบ แต่สำหรับคุรุมิชิโดผนึกพลังไปแล้ว แต่จับคุรุมิจูบอีกรอบ จนนางเคลิ้มไปเลย ถ้าไม่ติดอันดับนี้ก็คงไม่ได้แล้วล่ะ คู่ต่อไป อันดับที่ 3 โทกะโลกคู่ขนานกับชิโด คู่รักคู่นี้ก็เป็นอีกคู่ที่ทำให้ผมถึงกับเสียน้ำตากันเลยทีเดียว อีกคนก็ร้องไห้และอาละวาดตามหาคนรักอย่างโศกเศร้า อีกคนก็ต้องกั้นน้ำตาและลืมคนรักที่ตายไปไม่ได้ เมื่อโลกทั้งสองคนมาเชื่อมกัน ทั้งสองจึงได้เปิดใจคุยกัน โทกะรักชิโดมากๆ ชิโดเองก็รักโทกะคนนี้มากเช่นกัน และอยากพาเธอกลับไปอยู่โลกเดิมด้วยกัน แต่โทกะตอบปฏิเสธ เธอบอกรักทั้งน้ำตา และส่งชิโดกลับไปโลกเดิม เพื่อไปหาคนรักที่แท้จริง คู่ต่อไป อันดับที่ 2 มิโอะกับชินจิ คู่รักที่ทำให้ผมชอบมิโอะและอวยนางมากๆ อวยถึงขั้นเอามาเป็นมัสคอตของช่องกันเลยทีเดียวนะ มิโอะหลงรักชินจิ และสารภาพรักกับชินจิท่ามกลางทะเลยามเย็นกัน ถึงแม้ชินจิจะตายไปแล้ว มิโอะก็ยังรักเดียวใจเดียวไม่เปลี่ยนแปลง ชินจิเองก็เหมือนกัน ถึงจะตายไปแล้วก็ยังหวงมิโอะอยู่ ไม่ยอมยกมิโอะให้ชิโดเหมือนกัน มันเป็นคู่รักที่หาได้ยากที่ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครตัดใจกันเลย มิโอะนั้นตายพร้อมกับรอยยิ้ม เพื่อไปอยู่กับชินจิในโลกหลังความตาย ไม่มีใครมาแทนชินจิได้จริงๆ คู่รักคู่นี้ทำให้ผมยิ่งรักมิโอะมากกว่าเดิมอีกนะ คู่สุดท้ายอันดับที่ 1 โทกะกับชิโด คู่รักอีกหนึ่งคู่ที่สมหวังกันสักที สมกับเป็นนางเอกของเรื่องขนาดตายไปแล้วก็ยังหาเหตุผลชุบกลับมาจนได้ โทกะนั้นถึงจะอธิบายเป็นคำพูดไม่เก่ง แต่ในใจของเธอนั้นรักชิโดและโคตรหวงเลยก็ว่าได้ ในตอนเล่ม 12 หรือตอนจบภาค 3 โทกะได้บอกว่าความรู้สึกของเธอนั้นมากกว่าคำว่าชอบ นั่นก็คือความรักนั่นเอง แต่ตอนนั้นชิโดไม่มีสติเลยจำไม่ได้ว่าโทกะพูดอะไรไป และก่อนโทกะจะสลายไปในเล่ม 20 ชิโดเองก็บอกรักโทกะจากใจจริง เป็นการบอกรักเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนโทกะจะหายไป และฟื้นกลับมาในเล่ม 22 อีกครั้ง ทั้งคู่ก็ได้กลับมาคบกันจริงจังสักที คราวนี้โทกะดูเป็นสาวมากขึ้น ถ้าได้เป็นแม่คนก็คงดูงดงามไม่น้อย หรือว่านิยายเรื่องใหม่ของอาจารย์ทาจิบานะ พระเอกจะเป็นลูกโทกะกับชิโดหรือเปล่านะ ว่าไปนั่นนะ และนี่ก็เป็น 10 อันดับที่ผมชอบนะ และทุกคนชอบอันดับไหนกันบ้าง ถ้าใครมีคู่ที่นอกเหนือจากอันดับนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ อยากให้จัดอันดับเกี่ยวกับอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์ขอกันมาได้นะ ถ้าผมสนใจผมก็จะเอามาทำคลิปให้นะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย สามารถโดเนทได้ที่ True Wallet ได้เลยนะครับ เบอร์ที่แสดงขึ้นหน้าจอตอนนี้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับผม
優しく触れる手を引いて飛び込んだ未知なる世界。あなたとならば初めても不安じゃない。